โครงการ ที โอ ที ของก่อการครูนะครับ หรือว่าชื่อภาษาอังกฤษว่า Training of the Trainer นะครับ ก็เป็นโครงการที่ถูกออกแบบมาเพื่อที่จะพัฒนาศักยภาพนะครับของคุณครู โดยเราเน้นในเรื่องของการพัฒนาทั้งในเชิงของคุณค่าของความเข้าใจเรื่องของการออกแบบ แล้วก็จัดกระบวนการเรียนรู้นะครับ แล้วเราจะสามารถออกแบบกระบวนการที่เหมาะสมเพื่อพัฒนาคุณครูที่อยู่ในพื้นที่หรือว่าหน่วยต่างๆได้ครับ
จุดที่แตกต่างระหว่างการทำอบรม ที โอ ที กับก่อการครูก็คือตัวก่อการครูที่เป็นหลักสูตรปกติของเรา อันนั้นจะให้เป็นคล้ายๆกับปูพื้นฐานความเข้าใจอะค่ะ ทั้งในเชิงของ mindset ในการทำบทบาทหน้าที่ของความเป็นครูเนาะ รวมทั้งให้พวก skill หรือทักษะเทคนิคใหม่ๆ ที่เขาจะนำไปปรับใช้ในห้องเรียนของตัวเขาเองได้ ในหน้างานของความเป็นครูที่เขาดูแลอยู่ในพื้นที่การเรียนรู้ในโรงเรียนหรือว่าในชุมชนอะไรต่างๆ
จริงๆแล้ว ที โอ ที เนี่ยก็เป็นหลักสูตรใหม่ล่าสุด ก่อการครูเนี่ยเดินทางมาถึงช่วงเวลาของการบ่มเพาะประสบการณ์เนาะแล้วก็ชวนคุณครูเข้ามามีส่วนร่วมหลายรุ่นละ
มันคือการสร้างคนที่จะมีคุณภาพของการจัดกระบวนการ การที่จะเป็นเทรนเนอร์ได้ คนที่จะเป็นกระบวนกรจริงๆได้เนี่ย มันมี skill เยอะมากเลยนะคะ มันต้องมีทักษะ มีเครื่องมืออีกหลายๆตัวมากๆเลย ตอนนี้เนี่ยเรากำลังทำให้มันเกิดคุณภาพ และมีความเข้าใจที่ลึกซึ้งขึ้นค่ะ
ก็เลยจำเป็นว่าจะต้องเป็นที่มาว่าการได้มาฝึกทักษะของความเป็นกระบวนกรนะครับ การเป็นผู้นำการเปลี่ยนแปลง เติมทั้งในมิติของความคิดเรื่องความรู้ในบางเรื่องที่จำเป็น รวมทั้งสำคัญมากๆเลยคือตัวทักษะกระบวนกรนะฮะ ซึ่งก็เป็นความเชี่ยวชาญของก่อการครูที่คิดว่าเป็นองค์ความรู้ที่เราค่อยๆสั่งสมมาหลายปีเนาะ
ที่ผ่านมาเนี่ยก่อการครูก็อบรมคุณครูหลายเวทีหลายรูปแบบด้วยกันนะครับ ส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นเรื่องของการพัฒนาศักยภาพในการจัดการเรียนการสอน แต่ว่าสำหรับ ที โอ ที เนี่ยเราเน้นมาที่เรื่องของตัวคุณครูในฐานะที่เขาจะก้าวขึ้นมาเป็นผู้นำการเรียนรู้แล้วก็การสร้างการเปลี่ยนแปลงให้กับพื้นที่ในเครือข่าย
เพราะพอที่เขาสามารถรังสรรค์งานที่เป็นของตัวเองมากขึ้น มันก็ทำให้สิ่งที่เขาจะทำต่อเนี่ยมีความหมายมากขึ้นค่ะ
มันไม่ได้แค่กลับไปทำงานในห้องเรียนตัวเอง แต่เขาต้องนำความรู้หรือศักยภาพที่มีเนี่ยไปขับเคลื่อนสร้างเครือข่ายในโหนดพื้นที่ต่างๆในภูมิภาคของเขา
ประเด็นก็คือว่าเราอยากจะเติมมุมมองในเชิงภาพกว้างนะครับ จุดที่เขาทำเขาอาจจะรู้สึกว่ามันเล็กมาก เขาเคลื่อนในเฉพาะโรงเรียนตัวเองหรือใน สองสาม กลุ่มที่มาทำงานด้วยกันในโหนด แต่เขาอาจจะมองไม่เห็นว่าเขากำลังทำงานภาพใหญ่อย่างไรนะครับ มุมมองในเชิง Bird Eye View หรือว่ามุมมองในเชิงนโยบายเนี่ยส่วนมากไม่ค่อยถูกติดตั้งในครูของเรา เพราะปฏิเสธไม่ได้ว่าถ้าเราจะสร้างการเปลี่ยนแปลงภาคหนึ่งที่สำคัญมากๆก็คือเรื่องของการเปลี่ยนแปลงนโยบายนะครับ
เพราะฉะนั้นหน้างานที่มันขยายเหล่านี้ลำพังแค่อาศัยครูไม่กี่คนที่เป็นแกนนำอาจจะไม่เพียงพอ เพราะฉะนั้นการยกระดับศักยภาพขึ้นมาก็ทำให้เขาหนึ่งมีทักษะเพิ่มขึ้น มีความเข้าใจเพิ่มขึ้น รวมทั้งอาจจะดึงความช่วยเหลือจากเครือข่ายอื่นๆ หรือเพื่อนครูอื่นๆ ที่อยากจะเข้าไปหนุนเสริมอะค่ะ ให้เข้าไปร่วมกันทำงานได้ดีขึ้นด้วยค่ะ
Being ของแต่ละคนเนี่ยบางทีก็จะไม่เหมือนกัน การที่เราจะเป็นกระบวนกรหรือว่าเป็นเทรนเนอร์เนี่ยนะครับเราสามารถเริ่มต้นพัฒนาจากความเป็นตัวเราเองได้ เราไม่จำเป็นต้องเหมือนกันทุกคน แล้วเราก็เชื่อมั่นว่าความแตกต่างหลากหลายของคุณครูที่มาเข้าร่วมในกระบวนการนี้ จะทำให้กลุ่มนะครับของกระบวนกรที่จะถูกพัฒนาหลังจากนี้เป็นต้นไปเนี่ยจะกลายเป็นกลุ่มที่มีศักยภาพมากๆในการที่จะช่วยกันเติมเต็ม แล้วก็พัฒนาศักยภาพของเครือข่ายหรือว่าโหนดต่างๆนะครับให้เขาเติบโตต่อไปได้เช่นกันครับ
ตั้งแต่ตอนที่เราเริ่มต้นก่อตั้งโครงการก่อการครูขึ้นมาเนี่ยเราก็บอกได้ชัดว่าโครงการก่อการครูเนี่ยไม่ได้เป็นของที่ใดที่หนึ่งแต่เป็นของครูทุกคนแล้วเราอยากจะให้ครูทุกคนในทุกๆพื้นที่ลุกขึ้นมาเป็นเจ้าของในการสร้างการเรียนรู้
เอาเข้าจริงคุณครูเหล่านี้รู้ดีกว่าโครงการส่วนกลาง เพราะว่าเราไม่ได้ทำงานอยู่หน้างานเนาะเพราะฉะนั้นถ้าเขามีทักษะอะไรบางอย่างที่ติดตั้งแล้วแล้วเขาไปปรับใช้กับบริบทในพื้นที่ของเขามากขึ้นเนี่ยพี่ว่าเขาทำงานได้ดีกว่าเรา ลองนึกภาพว่าในแต่ละจังหวัดถ้ามีคุณครูเหล่านี้ช่วยกันขับเคลื่อนแล้วก็สานพลังมาเป็น network ของทั้งประเทศ พัฒนาข้อเสนอบางอย่างของคุณครูจากฐานรากจริงๆอ่ะนำไปสู่การเสนอเชิงนโยบายให้กับผู้มีอำนาจนะครับหรือว่ากระทรวงที่มีความรับผิดชอบเนี่ยที่ว่ามันจะช่วยตอบสนองความต้องการที่แท้จริงของคุณครูของผู้เรียนเนาะของผู้บริหารได้ดีกว่า
เวลาเรานำคนมาขัดเกลาอย่างลึกซึ้งพาให้เห็นมิติต่างๆที่ซับซ้อนมากขึ้น มันจะช่วยทำให้เขาเติบโตและงอกงาม ในมิติของการขยายผลของก่อการครู มันคืองานที่กว้างขวางขึ้น